ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มที่สองนะครับในหน้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบเอ็ด ครับ วันนี้ในสามหน้านะครับที่คุณครูจะเฉลยก็อยู่ในเรื่องของการวัดน้ำหนักในบทที่สิบนะครับมาดูในหน้า เจ็ดสิบเก้า ก่อนนะครับ สำหรับในหน้า เจ็ดสิบเก้า ครับเป็นเรื่องของการเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสมเนาะในการวัดต่างๆซึ่งเวลาที่เราต้องการที่จะวัดสิ่งของใดๆนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้ในการวัดนะครับอยู่หลากหลายประเภทซึ่งเราก็ต้องรู้จักเลือกใช้ให้มันถูกกับอุปกรณ์หรือสิ่งของที่เราต้องการที่จะวัดหรือต้องการที่จะชั่งนะครับ มาดู ในแบบฝึกหัดของเราครับข้อที่หนึ่งครับให้เขียน A B C D และก็ E นะครับลงไปใน ให้สอดคล้องนะครับกับ ตารางเนาะ ให้สอดคล้องกับตารางซึ่งในนี้นะครับ A นะครับเป็นเครื่องชั่งแบบ แบบดึงนะครับซึ่งพิกัดเขาบอกว่าอยู่ที่ สองพัน กิโลกรัมหรือว่า พิกัดในที่นี้ก็คือค่าแม็กซิมัมของมันนะครับที่ที่สามารถ วัดแรงดึงตัวนี้ได้นะครับของ A อยู่ที่ สองพัน กิโลกรัม แล้วก็ B ครับมาดู B B ตัวนี้นะครับพิกัดอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับคล้ายๆกับ แบบ A เลยนะครับแต่แม็กซิมัมของมันจะจะต่ำลงมาหน่อย ส่วนแบบ C ครับแบบ C เป็นแบบเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะครับเราก็จะเจออยู่ตาม ร้านขายของนะครับทั่วไปโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกเฟรชมาร์ทนะครับหรือว่า ซี พี Lotus นะครับพวกนี้ก็จะก็จะเจอบ่อย แล้วก็แบบ D นะครับอันนี้เห็นเห็นตามท้องตลาดนะครับก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบสปริงนะครับแม็กซิมัมจะอยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัม แล้วก็แบบ E ครับแบบนี้นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นตาชั่งแบบเข็มนะครับตาชั่งแบบเข็มซึ่งตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับแบบ D นะครับแต่แม็กซิมัมมันจะสูงขึ้นมาหน่อยก็คืออยู่ที่ สามร้อย กิโลกรัมนะครับแล้วก็แบบ F นะครับแบบ F คล้ายๆกับแบบ C เลยนะครับแต่แบบ F เนี่ยจะมีแม็กซิมัมอยู่ที่ สาม กิโลกรัม แล้วก็แบบ G อันนี้เห็นบ่อยนะครับ ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวทั่วไป พิกัดอยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัม หรือว่า แม็กซิมัม อยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัมครับ เอามาดูซิครับการเลือกเครื่องชั่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ให้ชั่งฝรั่งหนึ่งถุงครับ ซึ่งหนัก สอง กิโลกรัม สอง ขีดนะครับ ฝรั่งหนึ่งถุง ฝรั่งเราก็ใช้ทั่วไปเลยได้เลยนะครับ เครื่องชั่งสปริงนะครับ แบบ D ก็ได้ หรือจะเป็น F ก็ได้นะครับ เพราะว่า F เนี่ยก็ แม็กซิมัมไม่เกินเนาะ มันอยู่ที่ สาม กิโลกรัมได้ ข้อที่สองครับ สับปะรดหนึ่งเข่งครับ หนัก สี่สิบหก กิโลกรัม เจ็ด ขีด ตัวไหนครับที่ ค่า แม็กซิมัม ไม่ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกิน สี่สิบหก ก็จะมีแบบ D นะครับได้เนาะ อันนี้ทั่วไปได้นะครับ สับปะรดชั่งผลไม้ B ได้ไหม B ก็ได้นะครับ B อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัม มีอะไรอีกครับ ก็จะมี สับปะรด สี่สิบหก กิโลกรัม เอาไปชั่งแบบ E เครื่องชั่งแบบ E ก็ได้นะ เครื่องชั่งตาชั่งแบบเข็มแบบ E ได้นะครับ ข้อที่สามครับ แก้วมังกรหนึ่งลังครับ แก้วมังกรหนึ่งลังหนักอยู่ที่ แปด กิโลกรัม สามร้อย กรัม แปด กิโลกรัมแบบไหนอะ แบบ D ก็ได้นะ แบบ D ก็สามารถขึ้นได้เลยเนาะ แต่ถ้าไปชั่งแบบ E ถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่มัน มันเล็ก คือหน่วยมัน มันจะดีดเป็นนิดเดียวเองนะครับ ข้อที่สี่ครับ น้ำตาลหนึ่งซองครับ หนัก ยี่สิบห้า กรัม อันนี้ไม่ถึงกิโลกรัมด้วยซ้ำนะครับ ต้องใช้ตาชั่งที่มีความละเอียดมากๆนะครับ ก็ จะเป็นแบบ F มาแล้วกันนะครับ ซึ่งแบบ C เนี่ยครูไม่รู้เนาะว่ามันมี แม็กซิมัม อยู่ที่เท่าไหร่นะ ข้อที่ห้านะครับ มะพร้าวเผาหนึ่งผลครับ หนัก เก้าร้อย กรัม มะพร้าวเผาก็ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ถามว่าเอา D ได้ไหม D ก็ได้นะครับ โดยทั่วไปก็ใช้ตาชั่งแบบ D อยู่แล้ว หรือว่าแบบ F ก็ได้นะครับ ข้อที่หกครับ ใบบัวหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ก็แบบ D ได้ไหม ได้นะครับ หรือจะเป็น แบบ E ได้ไหม D หรือ E ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ D หรือ E ได้ ใบบัว เดี๋ยวนะ ใบบัวนี่ชื่อคนหรือเปล่า เออ ถ้าเป็น ถ้าเป็นชั่งน้ำหนักคนก็ต้องเป็น G แล้วนะ นะครับ กูนึกว่าเป็น เป็นใบก้านบัวอะไรเงี้ย ลูกชิ้นหนึ่งถุงครับ หนัก สองร้อยห้าพัน เออ สองพันห้าร้อย กรัมครับ ลูกชิ้นนะ สองพันห้าร้อย กรัม ก็ เอ่อ สองกิโลนะครับ สองกิโลกับห้าขีดนะครับ ก็ใช้ D ก็ได้นะ หรือเป็น เป็นแบบ F ก็ได้นะครับ ใช้แบบ D หรือแบบ F ก็ใช้ได้หมด ข้อที่แปดครับ รถยนต์หนึ่งคันครับ หนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม โอ้โห นี่ หนึ่งพัน เลยนะ มันน่าจะได้แบบ A อย่างเดียวเลยนะเนี่ย รถยนต์นะครับ ข้อที่เก้าครับ ท่อนเหล็กหนึ่งท่อนครับ หนักอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น เป็น A นะครับ ข้อที่สิบครับ คอนกรีต ท่อคอนกรีตหนึ่งหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อย ก็ใช้ A ได้นะครับ เพิ่มเติมในข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดนี่เป็น เป็น C ได้นะครับ ทำไมถึงเป็น C ได้ แสดงว่าข้อที่แปดนี่ตัว C นี่น่าจะเป็นตาชั่งที่เราเคยเห็นไหมตาม ตามที่เขาชั่งรถตามลานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบ แบบ C เลยนะครับ ตัวนี้คือน้ำหนัก แม็กซิมัม จะอยู่ได้ที่ สองพัน กิโลกรัมได้นะครับ ต่อไปครับดูในข้อที่ตอนที่สองครับ เขียน A B C นะครับ ที่สอดคล้องกับเครื่องชั่งและเติมหน่วยน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับ ลงไป A เป็นตาชั่งแบบสปริงครับ แม็กซิมัม อยู่ที่ ห้า กิโลกรัมครับ B เป็นตาชั่งน้ำหนัก เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักครับ แม็กซิมัม อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม แล้วก็ C เป็นตาชั่งแบบดิจิตอลครับ อ่า อันนี้หน่วยจะเป็นกรัมนะ ก็พิก แม็กซิมัม อยู่ที่ สาม กิโลกรัมครับ ข้อที่หนึ่ง ปูม้าครับ ปูม้าแปดตัว ปูม้า ปูม้านักเรียนลองจินตนาการถึงปูม้านะ มัน มันเยอะไหม มันตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่เนาะ มันก็ใช้เป็นเครื่องชั่งแบบสปริงได้เนาะ ก็สองหน่วย ก็น่าจะเป็นกิโลกรัมนะครับ ข้อที่สองครับ น้ำหนักของแม่ขุน อ่า ถ้าชั่งน้ำหนักก็ต้อง B เลยนะครับ สี่สิบห้าอะไร ถ้า สี่สิบห้า กรัมไม่น่าจะใช่นะ น้ำหนักของคนนะครับ สี่สิบห้า กิโลกรัมครับ ข้อที่สาม ผงฟู สาม ช้อนโต๊ะครับ ผงฟูไม่เยอะเลยเนาะ ผงฟูมัน มันนิดเดียวนะครับ มันใช้ตาชั่งแบบละเอียดหน่อย คือแบบ C นะครับ น่าจะเป็น ถ้าเป็น สี่สิบแปด กิโลกรัมไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็น สี่สิบแปด กรัมครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ นักเรียนหนึ่งคน นักเรียนหนึ่งคนก็ใช้ตาชั่ง B นะครับ ตาชั่งเครื่องชั่งวัดน้ำหนักตัวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง หน่วยเป็นกิโลกรัมครับ ข้อที่ห้า สตรอเบอรี่ หนึ่งตะกร้าเลยนะ หนึ่งตะกร้า เอาสตรอเบอรี่มันผลไม่ได้ใหญ่มากเนาะ เอาเป็นเครื่องชั่ง A ก็ได้นะครับ เครื่องชั่งแบบสปริง หนึ่งจุดแปด ก็กิโลกรัม ข้อที่หกครับ เป็ดย่าง เป็ดย่างสองตัวครับ เป็ดย่างก็ใช้เป็น A ได้นะครับ สองจุดห้า กิโลกรัมครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับ ไข่ไก่สองฟอง ไข่ไก่ก็สองฟอง หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่น่าจะเป็นกิโลกรัมเนาะ มันใช้แบบ C ครับ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม น้ำมะนาวหนึ่งถ้วยครับ อันนี้ก็มันนิดเดียวนะครับ เป็นแบบ C อีก สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ ต่อไปดูในตอนที่สามนะครับ เติมหน่วยน้ำหนักกรัม ขีดกิโลกรัม หรือว่าตันลงไปนะครับ เติมหน่วยเข้าไปเฉยๆนะครับ ข้อนี้ ข้อที่หนึ่งครับ จากภาพก็จะเห็นว่าเป็น เป็นหวีเนาะ กรัม ขีด กิโลกรัม หรือตัน ก็หน่วยไหนน่าจะเหมาะสม คือหวีมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ก็น่าอยู่ที่ควรที่จะเป็นกรัมนะครับ สองร้อยสิบห้า กรัม มังคุดสองผลครับ หนักสองอะไร ถึงสองกิโลไหม ไม่ ไม่ ไม่น่าจะถึงเนาะ แต่สองกรัมมันก็เล็กไปเนาะ น่าจะ น่าจะเป็นขีดนะครับ สองขีด กระเป๋านักเรียนครับ หนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โห ถ้าบอกว่ากิโลนี่แบกไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นขีดก็ไม่ไหวนะ น่าจะเป็นกรัมนะครับ เค้กวันเกิดครับ หนักเก้าอะไร เก้า เอ่อ เก้าขีดนะครับ ส่วนมากแล้วหน่วยของเค้กเขาคิดเป็นปอนด์เนาะ วัวหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า อันนี้โอเคเข้าท่ากิโลกรัม ไม่น่าจะถึงตันนะ ช้างครับหนัก นี่ อันนี้ตัวใหญ่มาก ถ้าบอกว่าช้างหนัก สามกิโลเนี่ยไม่ใช่ละ อันนี้ต้องเป็น สาม ตัน หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม น้ำมันพืช สอง ขวดครับ น้ำมันพืช สอง ขวด สองพันสามร้อยห้าสิบ อะไร ถ้าเป็นกิโลนี่ไม่ไหวนะ มันเยอะไป ก็น่า ก็ควรที่จะเป็นกรัมนะครับ รถบรรทุกทราย โอ้ อันนี้ สามพันหนึ่งร้อยห้า ตันไหม มันใหญ่ไปนะครับ ถ้าตันมันเยอะไป เพราะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง ตันมันเท่ากับพันกิโลนะครับ ถ้า ถ้าบอกว่า สามพันหนึ่งร้อยห้า ตันนี่คูณ หนึ่งพัน เข้าไปนี่ สามล้านห้ากิโล มันเยอะไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมนะครับ สามพันหนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม ก็ประมาณ สาม ตันกว่าๆ ขนมปังครับ อันนี้ไม่ได้หนักเลยเนาะ สองร้อยยี่สิบ กรัมก็พอ แล้วก็ ตู้เย็นครับหนัก ห้าสิบเก้าจุดสองห้า หน่วยเป็น กิโลกรัมนั่นเอง โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการ ทำแบบฝึกหัดเนาะที่เหลือตรงไหนที่เราไม่ทันนะครับ ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็จะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ